5 เทคนิคอ่านใจคนให้ทะลุไปถึงข้างในใน 5 วินาทีครับเอาละครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่จะอ่านคนง่ายๆภายใน 5 วินาทีว่าคนคนนั้นเป็นคนอย่างไรแบบละเอียดชัดเจนจากประสบการณ์ของการเป็นหมอดูแล้วก็การให้คำปรึกษาคนสรุปให้ฟังได้สั้นๆ 5 ข้อดังนี้นะครับข้อที่ 1 เลยนะครับคุณลองสังเกตว่าถ้าใครที่เป็นคนใจกว้างจิตใจดีคนคนนั้นครับจะเป็นคนที่ไม่ชอบเด่นชอบดังเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ชอบเอาหน้าออกจะแนวขี้อายเล็กน้อยคนเหล่านี้นี่แหละครับที่จะเป็นคนใจกว้างส่วนคนที่ลักษณะทำอะไรชอบเอาหน้าคนเหล่านี้จริงๆลึกๆเป็นคนเห็นแก่ตัวข้อที่2ครับคนที่จริงใจที่สุดจะไม่ชอบทวงบุญคุณใครคุณลองสังเกตครับเวลาคุณคบเพื่อนเนี่ยใครก็ตามที่ชอบพูดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยทำให้คุณหรือชอบทวงบุญคุณคนเอ้ยฉันเคยทำนี่แกเคยทำนี่แกคนเหล่านี้มักเป็นคนไม่จริงใจส่วนคนที่จริงใจเขาช่วยคุณเขามักไม่พูดออกแนวลืมๆไปเลยคนเหล่านี้คุณต้องรักษาให้ดีเลยนะครับว่าเขาเป็นคนที่จริงใจมากที่สุดเลยนะครับข้อที่3ครับคนที่มีความสามารถคนที่เก่งมักจะทำตัวแกล้งโง่เสมอๆนะครับต่อมาข้อที่4ครับคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองและคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในใจลึกๆจริงๆแล้วคนเหล่านี้จะไม่พูดจาข่มคนอื่นไม่พูดจาให้คนอื่นดูตกต่ำต้อยต่ำไม่กระแนะกระแหนคนอื่นเพราะเขามีความภาคภูมิใจในตัวเองอยู่แล้วเขาจึงไม่พยายามกดใครให้ดูต่ำกว่าตัวเองส่วนใครที่เวลาคุณเจอเขามักชอบพูดเอ้ยทำไมไปทำงี้มาไม่ดีเลยเอ้ยทำไมอ้วนขึ้นล่ะชอบพูดข่มนั่นแสดงว่าคนเหล่านั้นลึกๆเขาเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองครับใจเขาลึกๆเขาเป็นคนที่ด้อยค่าตัวเองเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าครับเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอครับจึงต้องยกใจตัวเองให้สูงในการข่มคนอื่นครับส่วนข้อที่5ครับคนที่มีความสุขในชีวิตที่สุดจะเป็นคนที่ชีวิตดูเรียบๆง่ายๆไม่ฟุ้มเฟ้อไม่ฟุ่มเฟือยแต่งตัวสบายๆคนเหล่านี้สังเกตมักเป็นคนรวยและก็มักจะเป็นคนที่ชีวิตมีความสุขด้วยส่วนบางคนที่มักจะแต่งตัวแบบเว่อร์อลังการสังเกตดูครับคนเหล่านี้มักเป็นซึมเศร้าและถ้าแต่งตัวดูเวอร์มากๆมักจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินนี่คือเคล็ดลับการอ่านใจคนให้ทะลุปรุโปร่งใน 5 วินาทีที่นำมาฝากทุกท่านนะครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากช่วยแชร์ให้kritconfirmด้วยครับ กำไรหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ